พี่เหรอ
ครับพี่ไง
พี่ก้าวขวัญเองที่คุยกันในแชทอ่ะ
ขวัญ น้องขวัญเนี่ยนะใช่เหรอ ต้องขนาดนี้เลยเหรอ โอ้สวยจังตื่นเต้นอ่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ก้าวถึงไหนแล้วว่า ขวัญยังรอพี่อยู่ที่จุดชมวิวนะ
โอเคครับน้องขวัญ เอ๊ะอยู่ไหนนะหาไม่เจอเลย ฮัลโหล น้องขวัญอยู่ไหนเนี่ยทำไมพี่หาไม่เจอ
หนูก็ยืนอยู่ที่จุดชมวิวนี่ไง ตรงที่มีกังหันเยอะๆอ่ะ หนูก็ใส่ชุดกระโปรงสีฟ้านี่ไง นั่นไงหนูเห็นพี่แล้วเดี๋ยวหนูเดินเข้าไปหานะ
อ๋อแมวครับ
หมายความว่าไงเนี่ย
อ๋อก็คิดว่าพี่มาขายอะไร
พี่เหรอ
ครับพี่ไง
พี่ก้าวขวัญเองที่คุยกันในแชทอ่ะ
ขวัญ น้องขวัญเนี่ยนะใช่เหรอ ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรนะคะ
ก็โปรไฟล์ดิต้องหลอกกันขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าวแล้วขวัญไปหลอกพี่ตอนไหนอ่ะเราแค่คุยกันแล้วก็นัดเจอกันเฉย
ไม่ใช่อ่ะยังไงมันก็ไม่ใช่ ผมรับไม่ได้
ๆพี่
แล้วเขาก็เดินจากไปแบบนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิชุดาแต่กับฉันไปหลอกขายอะไรเขาอย่างนั้นแหละ โคตรเสียความรู้สึกเลยว่ะ
ไหนบอกอยากมีแฟนไง นี่แค่คนแรกเองก็ท้อแล้วเหรอ
เซ็งอ่ะ
เอาน่าไปซีเรียสทำไม ผู้ชายมีอีกเพียบ เดี๋ยวก็เจอคนที่ใช่เองแหละ
ชุดาเธอก็พูดได้สิผู้ชายในสต็อกเธออะมีตั้งเยอะแยะ
ขวัญเธอก็พูดไปเรื่อย ไปไปไป เดี๋ยวพาไปชมวิวสวยๆที่ผาบอก